สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe เนาะแล้วก็คอมเมนต์นะคะที่พูดคุยกันทุกๆคลิปเลย แล้วก็สัญญานะคะว่าจะลงคลิปให้ครบทุกๆราศีนะคะ ในแต่ละเดือนนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ให้คำสัญญา สัญญาต้องทำยังไงวะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาช่องของเรานะคะ แบ่งออกเป็น3 part เช่นเคยเนาะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะ ในสถานะของคนมีคู่ก่อนเลยนะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของเด็กถือถ้วยเนี่ย 5 ดาบ ไพ่ขึ้น 5 ดาบกับ 3 ดาบมาค่อนข้างมีในเรื่องของความเจ็บปวดหัวใจนะคะ ในเรื่องของความเข้ากันไม่ได้ หรือว่าความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา บางคู่คบกันมานาน เริ่มเห็นรอยร้าวที่ชัดเจนมากขึ้น เริ่มเห็นเรื่องราวที่มันกระทบจิตใจมากขึ้น หรือไม่บางคู่บางท่านมีในเรื่องของความคาราคาซัง คนเก่ารักสามเศร้ามือที่3นะคะ ให้ระมัดระวังดีๆนะ เพราะว่าเมื่อเกิดแผลใจ ขึ้นมาในความรู้สึกแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลบล้างได้ค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะ คนเราไม่สมควรเนาะโดนกระทำในสิ่งที่เรียกว่าความซื่อสัตย์นะ คนทุกคนควรมีนะคะ ยังไงลองพิจารณาในเรื่องของความรักที่เราเจอให้ดีๆละกัน ดูจากพลังงานไพ่บอกเลยว่า บางคู่บางท่านเนาะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นอัศวินถือดาบ สภาวะอารมณ์อีกแล้วนะคะ หรือไม่บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุลมกุมตุลและก็เมถุนนะคะ ความไม่สบายใจ ความรู้สึกที่แบบมัน ไม่ดีเลย หรือว่าความรู้สึกลบนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ อยากให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ที่เป็น ชาวเดี๋ยวนะ <laughs> ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำนิ่งที่ไหลลึกอยู่แล้ว ก็อยากให้ค่อนข้างที่จะนิ่ง ให้มากขึ้น มากขึ้นไปอีกนะ เพราะรู้สึกเหมือนว่าต้องใช้สติในการยับยั้งนะคะ การกระทำหรือเหตุผลอะไรใดๆพอสมควร อดีตที่ผ่านมาเดี๋ยวขอขยายต่อนะคะ ไพ่ขึ้น5ดาบ 5ดาบเป็นไพ่ที่มีในเรื่องของความขัดแย้งอย่างที่กิ๊บบอกไปหรือไม่ความเข้ากันไม่ได้นะคะ ที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างเช่นบางทีเราทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะที่รักจ๋าแต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งคู่ของคุณไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ไม่ได้มองนะคะในเรื่องของ สิ่งที่คุณทำให้ไม่ได้มองในเรื่องของความใส่ใจที่คุณมีอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้มันเหมือนโดนลดทอนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ลงไป ปัจจุบันนะคะเหตุการณ์ไล่เลียงมา มีในเรื่องของการขอโอกาส มีในเรื่องของการให้โอกาสเกิดขึ้นนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะแลดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนแล้วคุณเป็นคนที่รักเขามากๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ หรือไม่ยอมรับได้ หรืออยู่เพราะลูก เพราะ สัญญา เพราะทะเบียนสมรส หรือบางคู่บางท่านแต่งงานไปแล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของยอมด้วยว่าโอเค ในเมื่อคุณเลือกที่จะแบบมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ บางคู่บางท่านยอมนะคะ ก็ถือว่าคุณเจ็บช้ำน้ำใจมามากพอแล้วอะแล้วอยากจะอยู่เพื่อลูก อยากจะอยู่เพื่อตัวเอง อยากที่จะอยู่เพื่ออนาคตนะคะ ถ้ามองไปในระยะไกลๆ ถ้าคุณยังมีเขาอยู่เนาะ อนาคตในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือทรัพย์สินเงินทอง หรือว่า ความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีมากขึ้น กิ๊บว่า คนผิดอะ เขาก็จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนมากคุณจะเก็บมาทุกข์เอง The Devil คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือไม่คุณรักเขามากนะคะ รักจนยอมทำให้ตัวเองพังแล้วก็แตกสลาย ความรู้สึกของคุณเนี่ยที่มีต่อเขานะ ไพ่ขึ้นจาก Hangman นะคะ โอ้โห ความรู้สึกของคุณคือแบบ โห กิ๊บบอกเลยว่าเดือนนี้ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ มีในเรื่องของความเจ็บปวดที่เข้ามาในความรู้สึกชัดเจนมากนะคะ Hangman คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ เดือนนี้มาจุติตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ หลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงทนกับความเจ็บปวดได้ขนาดนี้ 7 ดาบ The Chariot บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกรกฎหรือว่าตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายจากที่นิ่งมานาน การ take action หรือว่าความคิดที่คุณมีต่อเขาคือคิดลบมากๆ รู้สึกว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันโชคร้ายจัง ทั้งๆที่ฉันควรที่จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้เขามาครอบครองนะคะ เอาเป็นว่าคุณคิดกับเขาในแง่ที่ไม่ค่อยดีเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ไปตรงๆได้ เลยทำได้แค่แบบนิ่งเงียบ เก็บอาการ เก็บสีหน้า บางทีก็เก็บไม่อยู่หรอกเนี่ย เพราะว่า คุณค่อนข้างเจ็บปวดเกินไปนะคะ การ take action ของคุณที่มีต่อเขานะคะ โอ้ คิงถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยคิงถือเหรียญ ไพ่มันนิ่งมากเลยค่ะ ชาวกรกฎ คือ EP นี้ค่อนข้างยับนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะ โอ้โห 4 ดาบ ไม่ยุ่งไม่สนใจ โอ้ยตายแล้ว ตายจริงๆนะ ไพ่ขึ้นในสภาวะนะ กิฟบอกเลยว่า 1 คือนะคะ 4 ดาบ คุณไม่แสดงออกอะไรเลยค่ะ คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีเวลาให้กับตัวเอง คุณอยู่กับตัวเอง คุณใช้ ทุกๆวินาทีให้มันคุ้มค่าโดยการอยู่กับตัวคุณเองนะคะ 2 ไพ่ขึ้น 5 เหรียญ ไกลกันเข้าไปอีกเลยค่ะ บางคู่บางท่านอยู่บ้านเดียวกันเนาะ รับรู้สารทุกข์สุขดิบนะคะ แต่ว่านอนหันหลังให้กันตลอด หรือไม่ก็แยกห้องนอนกันไปเลย มันนิ่ง ซะจนแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะคะ คุณก็ไม่สามารถ move on ไปจากความรู้สึกนี้ได้ ความรู้สึกที่1คือมันก็เจ็บปวด มันก็ทรมาน แล้วก็ มันไม่มีที่สิ้นสุดสักทีนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ อยากให้กำลังใจนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเลยนะว่า ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ คนที่จะต้องรับนะ ทุกๆการตัดสินใจคือตัวคุณเองทั้งหมดนะคะ ไพ่ค่อนข้างลบแบบพลังงานแบบไม่อยากอ่านเลยอะรู้สึกอ่านไปแล้วมันลบแบบลบมากๆ รู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะ มันกำลังจะแตกสลายไปเรื่อยๆนะคะ กิฟไม่รู้ว่าคุณจะอดทนได้อีกนานไหม เพราะว่าถ้าดูจากไพ่ก็คือกิฟเจ็บแทนคุณได้เลย คุณค่อนข้างรับอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเจ็บปวดจริงๆ หรือไม่กรณีแรกกิฟอธิบายไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิป กรณีที่2ก็คือ มีในเรื่องของเพิ่งจะเริ่มนะคะ อาการเนาะ แสดงอาการ ความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น คุณรับรู้ พฤติกรรมอะไรที่แปลกไป ความรู้สึกที่รู้สึกเปลี่ยนไปนะคะ จากคนคนนี้ หรือไม่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่เปลี่ยน เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเป็น general reading ที่อ่านมานะคะ อาจจะสลับกันได้ เพราะว่าเป็นไพ่แบบ2ฝั่งนั่นเองเนาะ ความรู้สึกเหรอ นอกจากเจ็บปวดแล้ว คงมีแต่ความนิ่งเฉยและว่างเปล่าค่ะ เหมือนทำใจแล้วก็เข้าใจกับมันมากกว่าว่าโอเค ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงเนาะ ว่าเราจะ ไม่เจอไม่ได้ ก็คงได้แต่ยอมรับนะ แต่กิ๊บบอกได้เลยว่าคุณเลี่ยงที่จะเดินออกมาได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของคู่ของคุณเนี่ยว่าทำไมใจร้ายขนาดนี้นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Temperance ค่ะ กิ๊บรู้สึกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเปลี่ยนไปนะ 8 ไม้เท้านะคะ โอ้โห เขาอยากได้คุณคนเดิมกลับมานะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ ไพ่ขึ้น The High Priestess นะคะ The High Priestess เนี่ยหมายถึง ค่อนข้างชัดเจนว่าเขามองว่าคุณน่ะมีเรื่องราวในใจ ความลับอะไรบางอย่างที่ยังปิดบังเขาอยู่ยังไม่สามารถเปิดเผย หรือว่าพูดคุยกันแบบตรงๆได้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคะ กิฟเน้นเลยละกัน อยากให้คุณค่อนข้างที่จะเปิดใจหรือว่า เปิดความรู้สึกไปเลยนะ ว่า รู้สึกยังไง ต้องเคลียร์แบบไหน ความสัมพันธ์ต้องอยู่ในรูปแบบใดนะคะ น่าจะชัดเจนแล้วก็หาทางออกได้ดีที่สุดเนาะ เหมือนกิฟว่าเขาอยากขอโอกาสนะ กิฟอยากขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสกับสิ่งที่เสียไปแล้ว อยากได้คุณคนเดิมกลับมานะ กิฟรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่คุณที่มีแต่ความเมินเฉย ความเฉยชา แล้วก็ไร้จิตวิญญาณอะไรขนาดเนี้ย การ take action ของเขาค่ะ ชาวราศีกรกฎ 1เหรียญนะคะ จะทำให้คุณประทับใจมากขึ้นเนาะ แต่ถ้านิ่งมาเขาก็นิ่งกลับเหมือนกันนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขายังอยากที่จะไปด้วยต่อนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แต่อย่างที่บอกแหละ ไพ่มันขึ้น2ฝั่ง 6เหรียญก็2ฝั่งนะคะ ยังไงก็ต้องมีในเรื่องของเรา 2-3 คนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่กิ๊บบอกเลยว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะเริ่มรับมันไม่ไหว เด่นจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอให้ผ่านเดือนนี้ไปได้แบบฉิวเฉียดนะ <chuckles> ความรู้สึกมันแลดูแบบพังมากๆจริงๆ Oracle ค่ะ อยากบอกอะไรคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของการทดลองนะคะ ถ้าคุณยังอยากที่จะไปต่อ คุณก็ต้องลองนะคะ ลองในที่นี้คือการลองผิดลองถูก ลองดูอีกสักตั้ง ลองดูอีกสักครั้งว่าความรักครั้งนี้ ความรู้สึกแบบเนี้ย มันไหวไหม มันโอเคไหม ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้กรกฎนะคะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองรับได้รับไหว แล้วก็อย่าทรมานหรือว่า toxic กับมันมากจนเกินไป จนทำให้เสียความเป็นตัวเองนะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ เรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ ก็น่าจะ เป็นความสัมพันธ์แบบ ไปๆกลับๆกันหรือเปล่าเอ่ยนะ ความสัมพันธ์รู้สึกเหมือนอาจจะหายกันไปสักพักนึงนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่เนาะ แต่พอสานกันแล้วเนี่ยก็ยังแลดูไม่มีทีท่านะคะว่าจะไปต่อด้วยกันได้หรือว่าจะก้าวหน้าไปไหนเลยนะคะ ความสัมพันธ์นะค่อนข้างอยู่ในบริบทที่1คือตึงๆนะคะ ยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ไพ่ขึ้นประจำตัวคุณนะ Queen ถือดาบ Queen ถือดาบเป็นพลังงานนิ่ง พลังงานเงียบอยู่แล้วนะคะ คุณกรกฎคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดน้อยแล้วก็ต่อยแรงๆได้หนักๆมากๆเลย มีความสัมพันธ์ที่ อดทนกับคนคนนี้นะ ปล่อยให้เขาเข้าๆออกๆนะคะ ในชีวิตของคุณก็หลายครั้งหลายคราวนะ หรือไม่นะคะ บางทีคุณอาจจะปลงกับมันไปแล้วก็ได้ กิฟมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันมีความเป็นเพื่อน มีความเป็นพี่น้อง หรือว่าเป็นความเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมากค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในเวของแบบ การที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างแบบสบายใจหรือว่าปะติดปะต่ออะไรได้เลย เหมือนแบบ คุยๆแล้วก็อยู่ดีก็หายไปแล้วก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างหัวเสียแล้วก็นิ่งเฉยกับมันแล้วนะ ความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณมีต่อเขานะคะกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกัน อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Chariot นะ 7 ดาบ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไว้วางใจในความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้เขามี อะไรในใจหรือว่าเขามีตัวเลือกทางเลือก เลยทำให้คุณก็อยากที่จะเป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าอาจจะอยากเป็นที่ ดีที่สุดของเขาก็ได้ คุณพยายามมากนะคะใน เวอร์ชั่นนี้เนาะ เดือนกุมภานะคะ คุณจะพยายามไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะมีในเรื่องของปัญหาระยะทางนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของ การทำความรู้จักการพูดคุยคุณจะปรับทุกๆอย่างเลยนะคะ พยายามที่จะเข้าหาเขาได้ดีแบบดีมากๆ มีเกณฑ์ออกงานนะ มีเกณฑ์ไปเจอกันโดยบังเอิญนะคะ จากงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ การ take action ค่ะ The Moon ไม่สบายใจ The High Priestess นะคะ The Emperor คุณหนักแน่นกับคนคนนี้มากนะ <laughs> เกมรู้สึกว่าคุณย้อนแย้งค่ะกรกฎ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ย คุณน่าจะรู้คำตอบ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่คุณก็พยายามอะเหมือนคุณพยายามสู้ขาดใจสู้สุดใจเลยนะคะว่า มันจะไปต่อไม่ได้จริงๆหรอ หรือว่ามันควรจะ ออกมาในรูปแบบไหน แต่ก็ขอพยายามให้เต็มที่ แล้วก็ขอพยายามให้มันดีที่สุดก่อน ไพ่ขึ้น The Moon บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีมีนนะคะ The High Priestess นะคะ มาอีกแล้วนะ เป็นคนในความลับหรือเปล่า คุณไปรับรู้หรือเปล่าคะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ ตกลงปรงใจหรือว่าชอบใครสักคนหนึ่งแบบมากๆ แล้วมันไม่ใช่คุณนะ เอาเป็นว่าคือแบบกิฟไม่รู้เหมือนกันว่าเขามองคุณแบบไหนอะแต่ว่าไพ่ขึ้นการ take action แบบเนี้ยกิฟว่าคุณค่อนข้างคิดเข้าข้างตัวเองด้วยนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆดูนะ แล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์นะคะ ในพลังงานฝั่งของเขากัน ถ้าดูความรู้สึก4ใบของเขาก็คือจะชัดเจนเลยนะคะ ไม่เปิดต่อแล้วนะ คือมันชัดมากว่าเหมือนเราไปตกหลุมรักเขาอะทั้งๆที่เขาก็อาจจะแบบ มีคนที่ชอบมากๆอยู่แล้วนะ ไพ่ขึ้น2ไม้เท้าบางคู่บางท่านดิวนะคะ อยู่กับ ชาวต่างชาติหรือว่าคนต่างถิ่นแดนไกลเนาะ The Hierophant มาเหมือนกันเลย โอ้ยเดทขอโทษนะคะ คือ ไพ่พลังงานขึ้นในเรื่องของกิฟว่าเขากลับไปหาแฟนเก่าอะ กิฟว่าเขากลับไปหา connection เดิมๆ connection เก่าๆ สิ่งที่ อยากจะบอกเลยก็คือว่า 1 ความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณคือมันหยุดการพัฒนาแน่ๆอะไพ่ขึ้น Death ก็คือตัดจบนะ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช มันเป็นไพ่เงียบ Death ก็คือแบบเนาะทำใจไว้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ไพ่เซตนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับการอ่านแบบ general นะคะ ก็ค่อนข้าง ตัดจบได้ง่ายมากๆ ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ น่าจะยังไม่ใช่คุณนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ เขาโดนดึงไปแล้วนะคะ จาก connection เก่าๆ หรือว่าแฟนเก่าของเขานั่นเอง ยังไงก็ สู้นะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดต่อจริงๆนะคะ ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้ละกัน เดี๋ยวต้องหาคนคุยใหม่ เราอาจจะเปลี่ยนสถานะไปดูคนโสดก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันต่อค่ะ มาค่ะ คนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ว่า อดีตที่ผ่านมาความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ น่าจะพักนะ กิ๊บรู้สึกว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานการพักผ่อนนะคะ เจอใครสักคนหนึ่งมาก็ไม่รู้ คุยกับใครก็ไม่รู้ คือรู้สึกเหมือนแบบยังไม่ใช่ ยังไม่โดนใจ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง อยากที่จะอยู่เฉยๆก่อน เอาเป็นว่าคุณอาจจะยังเจอคนที่ยังไม่ใช่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะได้พบเจอคือ 1 คือชาวต่างชาติชัดเจนมากๆนะคะ 2 คือคนที่อยู่ในราศีธนูหรือว่าอยู่ในราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาธนูได้หมดเลยนะ คนคนนี้นะคะอาจจะทำงานนะในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับราชการเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือไม่อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ หินอิฐดินทรายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีบริวารหรือลูกน้องนะ คอยเดินตาม หรือว่าน่ะ ค่อนข้างดี แต่ Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะได้เจอคนต่างถิ่น แล้วก็เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะ ดีไหมเอ่ยนะคะ อุ๊ย ดีจังเลยนะคะ ดีจังค่ะ รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนหนักอกหนักใจทั้งสองคนเลยนะคะ หรือไม่ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากกรกฎดึงแฟนเก่าคุณกลับมาด้วยนะคะ และถ้าคนเก่าๆของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูในเวของคนเก่าก็ปลงไปแล้วล่ะค่ะ ทำใจไปแล้วนะคะ ก็ขอพบเจอกับคนใหม่ๆดีกว่าเนาะ ขึ้น7ไม้เท้าก็คือค่อนข้างดันนะคะ ดันออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาขยายนะคะกับชาวต่างชาติก่อนนะ ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เปอร์เซ็นต์นะคะ การไปได้นะ กี่เปอร์เซ็นต์ The Lovers มันคือความรักเลยค่ะ คุณเปิดใจนะคะ ให้กับชาวต่างชาติที่จะเข้ามานะ เป็นคนต่างถิ่นนะคะ คือกิฟตีไว้เลยว่าไกลนะคะ จะเป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยอาจจะอยู่ในเวของ1คือทำงานบริษัทต่างชาติชั้นนำนะคะ หรือไม่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ การเป็นนักล่ามนะคะ นักแปลภาษานะ The Emperor เป็นไงคะ The Emperor ขึ้น The Empress ค่ะ คู่กันเลย ดีแบบ <laughs> ดีอลังการค่ะ <laughs> บอกเลยว่าดีทั้งคู่ คือไม่อยากให้แบบปล่อยไปไหนเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ กรกฎคุณรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ไว้ดีๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เอาจริงกับคุณมากๆเนาะ ไปได้ไหม ไปได้นะคะ แต่ถามว่าคุณก็ ยังไม่อยากที่จะไปขนาดนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะ ค่อยๆดูไปทีละคน ค่อยๆตัดสินใจไปทีละคนมากกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็โอเค ฉันเลือกได้แล้ว ฉันสวย ฉันหล่อ ฉัน perfect นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะ ที่ราศีกรกฎนะคะ มีเสน่ห์แรงมากๆ แล้วก็อยู่ในเวที่แบบเฮ้ย เราก็ ใจฟู <laughs> เอาเป็นว่าใจฟูนะคะในเดือนนี้ ปิดท้ายนิดนึงค่ะ ให้ระมัดระวังความเย่อหยิ่งนะ ให้ระมัดระวังความเย่อหยิ่งหรือว่าความเล่นตัวมากจนเกินไปนะคะ จนทำให้บางทีเราก็ พลาดโอกาสหรือว่าพลาดคนดีๆนะคะไพ่ขึ้น The High Priestess นะคะ ไปสืบนิดนึง ต่อให้สองคนนี้เข้ามาจริงจังจริงใจก็จริงนะ แต่ให้ดูว่ามันมีในเรื่องของชะงักติดหลังไหม ชะงักในที่นี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆของเขา เขาไม่ได้มาหลอกคุณใช่ไหม เขาโสดจริงๆหรือเปล่า ยังไงต้องเช็ค status ให้ครบทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดใจแล้วก็คบกับใครเนาะ สำหรับวันนี้กิฟคงต้องไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ